โยโย่วันนี้จะเล่น Warwick นะครับ Warwick skin ใหม่ rune ก็ใช้บน Precision นะครับคิวสโนเป็น Press the Attack ส่วนสโนเป็นสาย Sorcery นะครับ มาพร้อมกับ skin Old God Warwick เฮ้ย มือสองข้างไม่เหมือนกันวะข้างหนึ่งคือแบบมีกรงเล็บเลย ท่าวาร์ป นี่โคตรเท่ อุ้ย มีคนจะโดน first blood ได้แล้วแหละ สวย Akshan top ไปบนถ้าจะได้ ไปเลย ถอยไป เฟีย กัด teleport มาบนต่อได้ปะ ไป let's go ย้ำบนอีกรอบนึง มันควรจะโดนแก๊งตัวนี้ เอ้าแปดอย่างนี้ก็เสร็จเด งับ <laughs> อร่อย ลีซินน่าจะลงล่างนะ อ่านลีซินลงล่างเห็นปะโหดันโคตรลึกเลย จะรอดปะวะนะ แฟดแล้วหนึ่ง เฮ้ยสวนได้วะให้โซลากาฮิวให้ โอ้ย โอ้ได้อยู่นะสวยสวยหนีเลย มานาหมด เอ็ดเรียว double kill เฮ้ยรอดปะเนี่ยโซลากะ โอ้โหเจอ early แม่งแฟดด้วยตายไหม สวย คุ้มอยู่ ออกเทียแมทก่อน เอามาฟาร์มแล้วก็ขึ้นเป็น DY กับไททานิกคอยเทม โอเคเลเวล5ไปล่างถ้าจะได้นะมันไม่มีแฟด กำลังไปล่าง มันไม่รู้เนี่ย let's go มาแล้วหิวโหย เอาแอดก่อนเลย เอ้ยอย่าบอกนะว่ารอดอะแฟดเฟียคู่ ไปไหนแล้ววะ นี่กัด ได้หมดปะ โอเคมันวิ่งไวไม่เป็นไร Warwick เป็นตัวที่ฟาร์มแบบแทบไม่ต้องเสียเลือดเลย ไปกลางได้นะเนี่ย เอาโกเลมก่อนดีกว่าเฮ้ยปูเกิด โยเน่ไปไหนวะ เอาเลนบนเลือดโลได้กลิ่นเลือด หิวโหยไปได้บนดีกว่า เฮ้ยโยเน่โยเน่เอาโยเน่ เอาโยนี้ก่อนได้ไหม อุ้ย teleport สวย teleport สวย สวยงามโยนี่ไปไหนวะ ยังไงครับเลนล่างโดนแก๊ง เอาลิฟต์เลยเหรอ โอเค good call good call อุ้ยแต่เลฟมันจะเกิดวะโซโล่ไปก็ได้มั้งเดี๋ยวไปเอาเลฟมัน โซโล่ไปเลย เอาทั้งสองอย่าง อาร์คชานมากลางแล้วอ่ะมัน swap lane มันเอามังกรไฟ เราได้ทั้งเลสแล้วก็ทั้งลิฟต์200 คิว แล้วก็เวทตรงนี้ให้หมด เฮ้ย ไปกลางได้ มาแล้ว กัด โอ้ โอเค ทำนี้ไม่น่ารอดวะ เฮ้ย มันแฟตเตะ <laughs> โอเค ไม่เป็นไร ตายคู่วะ เออ ไม่มาพอดีเลย <laughs> อ่ะ ลัคกี้ ไปกลางคืนดีกว่า เอาได้นะ มา เดี๋ยวมันก็กลับมา เฟีย กัด สวย เฮ้ย เดินล่าง เลือดโล ได้กลิ่นเลือด ไปล่าง อุ้ย ได้หลังป้อมแม่งเลย อันตีจะขึ้นแล้ว มาดิ กัด ได้2 โอเค โอ้โห แทงป้อมไม่เป็นไร ผม มันแฟดอ้าว ระวัง โดนรีแกงอีกแล้ว เอ้า โยนี่มาล่าง ดับเบิลคิวปะเนี่ย จิ้ม เฮ้ย ยังไม่ตาย มันมีรองเท้า <laughs> วิ่งทางนี้ ทางนี้ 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 เออ ยอริก teleport ฟรีเลย แถวนี้ไม่มีวอร์ดใช่ไหม โอเค เคลียร์ มา นี่ shutdown คืน นี่ เอากลางต่อ มี ulti มาดิ ทำอะไรอ่ะ เฮ้ย โอ้ แม่งอีกลับมาพอดี ถอย ถอย no no โอ้ย อะไรจะหิวขนาดนี้ โอ้โห แม่งมาเยอะเกินวะ อยู่ในฟรี เอาได้นะนะ อุ้ยโห <coughs> ตายแล้ว ข้ามมาได้ อาร์คชานมีเลสอะไปเอามาจากไหนวะเนี่ย มันมาแล้วเนี่ย เออตี จะมาแย่งอีก อ้าว shutdown แล้วหนึ่ง go go โอ้ย ulti แอด เฮล shutdown สอง triple kill อะ เฮ้ยโอ้โหเกือบได้ pentakill ถ้าคาตามันไม่ปั่นนะ เฮ้ยมีคนมา ไปเลย เอาดิ โอ้ อยู่เนี่ยมันห้าวเกินไปปะวะ อ้าวเลือดโลงี้คิดว่าจะรอดเหรอ เอาอะไรไปรอด หิวโหย <laughs> เตะทิ้งแล้ววะไล่ต่อดิ นี่ได้กินเลือด เออ เอ้ายังอยู่เหรอวะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังไงตรงนี้ไหวเหรอ มันมีคาเค้นโหอันตีอัด <laughs> ต่างคนต่างอันตีอัดเฮียอะไรวะเนี่ย เฮ้ยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ เอาแล้ว ฮัลโหล อยู่นี่ได้ปะ ฮิวหน่อย อ้าวติดอันตีอยู่ดีนิซินเตะทิ้ง เฮลฮิวหน่อยโซลากา เออ ทำไมฮิวไม่ขึ้นวะฮิวเบาเบา โดนตัดฮิวอ่ะเออตัดฮิวหนึ่งสองคนฮิวแบบแทบไม่ขึ้นเลยเมื่อกี้เลือดเหลือนิดนึง อะไรเนี่ยในล่าง เฮ้ยนีซินมันโคตรเฟี้ยวเลย 1v2 <laughs> เฮ้ยนี่ไงนี่ไงอยู่นี่ข้างหลัง อ๋อมันเป็นแผนนี่หว่า มาแล้ว เอาโยนี้โยนี้ข้างหลัง เอาโยนี้โฟกัสโยนี้ <coughs> โอ้อันติแอดอีก ตายเหอะ สวยคาตาเก็บหมด ฟับฟับ ฟับฟับ มาเหลือเราสองคนแล้วลีซิน มาดิใครเหรอ เฮ้ยไม่ใช่สองคนดิโอ้โห สามคนเออกัดเลือดไม่เด้งโดนตัดหิว เอาแอดก็ได้มั้ง ตัวใกล้ๆก่อนเลย เอ้า โอเค ผมกด Q ค้างแล้วนะทำไมมันไม่ตามวะมันน่าจะแฟดออกอะ มาบาลอนดีกว่า 4-5บังคับไฟบาลอน เฮ้ยดักกว่านี้ก็ได้นะ ดักกว่านี้ดักกว่านี้ เดี๋ยวมันก็มา อ้าวนี่ไงมันเป็นแผนเรียบร้อยฟรีบาลอน มามามา เฮ้ยอย่าไปต่อโอ้โหคาตา โอ้จบละคาตา น่าจะเอาบอลลอนอะ ไปให้แอร์ชัตดาวน์เพิ่มอีกแล้วโอเค มาเดี๋ยว อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ ไล่สโล มาเร็ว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  เอ้ยเอาตัวนี้ก็ได้นะแอร์ก็ได้ แอดแอดแอดเออ let's go 600อยู่นี่น่าอยู่ข้างหลังเฮ้ยเอาอยู่นี่อยู่นี่ เฮ้ยโอ้โหแม่งตามโคตรเท่เลยวะ สวย โอเค ไล่ต่อ แฟดยิง หนีไปไหนครับอ่ะ ขาป้อมไปจบได้ มา NDS เรียวไปไหน เอ็ดเรียวมันไปไหนวะกลับไม่ได้จบไม่ได้กลับไป เอ็ดเรียวทำอะไรอะ จบไม่ได้วะเอ็ดเรียวไม่ยอมมาจบแม่งเอ้ยไปดันล่างเฉยเลยงง <laughs> แล้วก็ตาย โอ้จบแล้ววะ โอ้โหไปให้ยูนิชาดาว500โอ้ยมีคนหลง อุ้ยโอ้โหกดคิวตาม <laughs> สไลด์ตามอีโยนี้โคตรไกล เอากลาง เอา เดียกชันคิดว่าไหวเหรอ โหลช่วยด้วย เอาวะ อุ้ยมันตีเร็วมาพอดีเลย กระโดดเฟียคู่เออตาย อุ้ยแอดข้างหลัง เอาแอดก็ได้ มา ติดเฟียไป ใส่โล่ แล้วไง สโลจังวะ <laughs> สโลเฮียอะไรเยอะแยะเนี่ย เอ็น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  อ้าวมันขยับไม่ได้วะโดนซีซีไม่ไง ถอยถอยถอยอยู่นี่มันจีแตกแล้ว จบไม่ได้ เอา รีเดมบังหน่อย บังดิเฮ้ยเพื่อนโอ้ เหลือแค่เน็กซัสเองอ่ะไม่ยอมมาจบอ่ะแม่งไปด้านล่างเอาป้อมนี้แล้วก็เอาป้อมนี้ แพ้เลย จีจี